กาศตอนเช้าพี่น้อง มาฮอดสามเที่ย มาสามเที่ย อยากจะบอกว่าเจ้า อันนี้อันเป็นอัน มันเป็นสัมปทานบ่คะหรือไง
บัว
เป็นที่เลยบ่
แมน
ป๊าด
ซื้อเขามาเด้
ป๊าด อ
ว่าเป็นถูกๆเด้นี่เดี๋ยวนี้
ี
แฟนคลับตัวยงสาวน้อยเด้อ
แฟนเชฟตัวยงสาวน้อยรู้จักเบิดทุกคนพี่น้อง
เนี่ยเขาติดตามตั้งแต่ตัวเล็กๆนู่นเนี่ยกลุ่มพี่ๆเขานู่น
อื อ พี่น้องค่ะ มาฮอดลำแก่งแก่งหยังก่อ
มาฮอดเพิ่นจื้อได้อยู่แต่ว่าเพิ่นบ่กล้าขอถ่ายรูป
เก่งสวย
เป็นหยัง
เพิ่นบ่มั่นใจเพิ่นจื้อบ่ได้ปานใดแหมมันคือเก่า
อีเต้มึงก็มาให้กูไปด้วย
บัดรุ่นเพิ่นว่าบัดรุ่นขันมาให้แต่งหน้ามา
เออแต่งตัวมาแต่งหน้ามาเด้อ
ให้แต่งหน้ามาอย่ามาหน้าสดเพิ่นจื้อบ่ได้
เออ
อุ๊ย
เพิ่นบ่มั่นใจ
อุ๊ยแรงอ่ะ แรงอ่ะ พี่น้องเจ้าของลำธารนี่ค่ะนี่ ลำธารไหลผ่านที่เลยนะคะ แก่งสวยพานใสหนูมาปีมหันหนูก็มาสองรอบ ปีนี้หนูก็มารอบนี้รอบแรก โอ้ยจะไปเล่นกับเขาแล้วก็ไม่ให้เขาจับยังไง ยังไงนี่ฮะ
เขาไม่ได้ที่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วสัมปทานอย่างนี้มันเป็นที่ที่เราซื้อขายแพง
อ๋อ หนูเห็นลำธารนั่นหนูไหลผ่านหนูนึกว่าอั่น แต่แท้มันเป็นที่ส่วนบุคคลติพี่น้อง
ใช่
พื้นที่ส่วนบุคคล
ถ้าไม่ใช่ที่ของเราเองก็ทำอย่างนี้ไม่ได้
อ๋อ
ถ้างั้นเขาต้องทำ
มันไม่เหมือนพวกที่ว่าเป็นคลองน้ำที่เขาไปทำร้านอาหารเนาะ มัน
มันมันมันอันเดียวกันเหมือนกัน
บ่
เหมือนกันแต่ว่าของเขาส่วนมากมันไม่ได้เป็นที่ ส่วนบุคคล
ใช่
มาเป็นที่หลวง
แม่น
ของก็ทำแต่อย่างเราเนี่ยมันเป็นที่ของเรา
แปดหลักไหมคะนี่
ฮะ
แปดหลักไหม
ของเราตรงนี้อยู่ไร่ประมาณห้าถึงสิบไร่ห้าถึงสิบล้านต่อไร่
ป๊าด จักไร่นี่
เจ็ดไร่
ป๊าด เกือบร้อยล้านที่พี่น้องค่ะ โอ๊ย เพิ่นไปเฮ็ด เพิ่นคือเฮ็ดจั่งใดเพิ่นคือสิมารวยคักแท้ เกือบเจ็ดสิบล้าน พื้นที่ตรงนี้ วิวดีแรง ถ้าจะทำเป็นรีสอร์ทเป็นอะไรที่ไม่ใช่กางเต็นท์ก็ได้ แต่ว่า อันนี้คือแบบว่าราคาถูกแรงผู้ละร้อย
ร้อยห้าสิบแล้ว
ทำอะไร
ไม่ตอนนี้เขาลดให้นะ
ทำอะไรก็
ไม่แต่ถ้ามาปกติ
ร้อยห้าสิบใช่
ก็คือร้อยห้าสิบ
คือทำรีสอร์ททำอย่างเขาก็ทำหมด
ป๊าด
เขาทำแบบว่ารีบๆมันไม่มีใครเหลือ
ไฟก็ฟรีพี่น้องค่ะ ถ้วยจานบ่มีก็มายืมเพิ่นเพิ่นก็ให้ฟรี
ถ้าว่าจะทำอย่างเขาทำบ้านพักทำรีสอร์ทปูหญ้าปูอะไรเนี่ยมันทำแป๊บเดียวแต่ทำแล้วธรรมชาติมันหาย
ใช่
โอ้ย
เก็บธรรมชาติไว้ก่อน
แล้วก็มีแค่ที่นี้
แล้วคน
ที่นี่พะนะ ที่นี้พะนะ
คนกลางเต้นเบื่อยำได้ค่อยเปลี่ยนใหม่
บ่เบื่อดอกหนูว่า
ไม่มีเบื่อ
ก็อย่างนี้แหละ
พวกหนูยิ่งมาบ่อย
ถ้ายังเบื่อก็เอาไว้อย่างนี้แหละก่อน
มารอบว่างหั้นผู้ใดยิงปลาไปสู่พวกหนูกินบุ
นี่แหละ
บ่ เจ้าของ เจ้าของหม้องกางเต็นท์ยิงปลาสู่พวกหนูกิน บู๊ยมาฮอดเพิ่นละจื่อได้พี่น้องคะหนูละเอ้าบ่แม่นแต่เพิ่นจื่อได้เดะนั่นอ้ายนั่นเลาก็จื่อได้ หรือว่าหนูเก่าเกินไป มึงเขาท้วงดู๋ดู๋แต่บ่มีบริการถ่ายรูปเพราะว่าหน้าบ่ตรงปก โอ้โฮ เจ็ดสิบล้าน เกือบ มันแม่นเจ็ดสิบบ่บุคันมันสิราคาตอนนี้ เพราะว่ามัน ติดลำธารเลยวิวดีมาก ไม่น่าจะ
ยาอย่างของใคร
ยาแก้ปวด
ยา
ยากูนี่แหละ แก้ปวดหัว นี่ค่ะพี่น้องคะมาเลย โทรจองก่อนนะคะ บางวันก็เต็ม เสาร์อาทิตย์ก็แฮ่งเต็มเลย เสาร์อาทิตย์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ก็บอกเต้ไว้ถ้าว่าจริงๆอ่ะมันมีที่หนึ่งถ้าอยากไปพักน่ะบ้านพี่ชายข้างบนเนี่ยมันจะกึ่งพูลวิลล่ามันเหมือนแต่เป็นส่วนตัวมากกว่าอยู่บนเขาจากเราขึ้นไปพักก็คือเต็มที่มีสระว่ายน้ำมีที่กางเต็นท์มีบ้านพักอย่างเงี้ยถ้าว่าเราผ่านมาเป็นกลุ่มกลุ่มใหญ่นะ
อืม
มันจะสะดวกกว่าที่เราไปพักอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็อยู่ในกลุ่มใหญ่ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
อันนั้นน่ะอยู่ติดกับภูนับดาวภูจันเจ้า
อ๋อ
ก็อยู่ติดกันเขาอยู่ในกลุ่มของเขาแต่นี่คือเป็นเขาหน้าเขาส่วนตัวเหมือนกันมองไปเห็นวิวเขานั่งกิน
หนูน่ะชอบอยู่กับน้ำ หนูอยู่ตรงข้างล่างนี่แหละ
มันอย่างเงี้ยคืออย่างเพื่อนเราเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้ชอบกลางใช่ไหมก็ไปอยู่อย่างนั้นเสร็จแล้วกินอยู่เนี่ยสี่ทุ่มห้าทุ่มอยากกลับไปก็หกเจ็ดโลไม่ถึงที่พักมันได้
ใช่ๆ ๆ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเขาอยากมาเที่ยวแก่งสวยธารใสพี่น้อง เสิร์ชมาเลย นี่เบอร์โทรเลาเบิ่งหนูสิซูมให้เบิ่ง
เอฟซีล่ะโทรมาก่อนเด้อไม่ใช่มา
บางมื้อบ่มีหม้องกางเดะ
บนกลางเดี๋ยวต้องโทรมาก่อนเด้อ
นี่ค่ะพี่น้อง มาจนว่า อั่น ลึงกับเจ้าของ
เขาน่ะรับมาเยอะรับมาเยอะมันก็เลยเต็มไหว
เพราะว่าบาง บาง บาง บางครอบครัวเขาก็มาแบบเต็นท์ใหญ่
ใช่มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเพราะว่าทุกวันเนี้ย
แต่ว่านี่ ผู้ใดเอาแป้งมาทาต้นอันนี้
เมื่อวานบอก
นี่แหม
อ๋อไอ้มดมั้งมดแดงมั้งการมดแดง
มันอั่นหม้องเสียบปลั๊กไฟเดะพี่น้องค่ะ
เอาล่ะก็ดูดูจานดูอะไรดูไว้ขบวนได้
จ้า ถ้วยจานเป็นฟรีค่ะล้าง ล้างแล้วก็ไปเทิงๆพี่น้องค่ะ กินหมูกระทะเพิ่งเสร็จพี่น้อง โอ้ย สาวน้อยมี เอฟ ซี ระดับ ระดับนี้เลย ระดับ โอ้ย อีพ่ออีแม่ผู้ลางคนก็เป็นนักธุรกิจ ร้อยล้าน พันล้านก็มี สาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อโจนี่สุดยอดอีหลีพี่น้องค่ะ แค่ที่ก็เจ็ดสิบแปดสิบล้าน แต่เจ็ดสิบ เจ็ดหมื่นแปดหมื่นก็หายากอยู่เบิ่งดู โอ้โฮ ทุกระดับประทับใจ แล้วเพิ่นก็ใจดีพร้อมพี่น้อง เอาสปอตไลต์มาติดให้พวกหนูเล่นน้ำ แทบไม่น่าเชื่อ มาดูจนบ่จื่อได้ เพิ่นแนมใช่ป๋อมแป๋มไหมว่าซั้น เพิ่นถามว่าใดก่อเต้ เพิ่นถามว่าจั่งใดก่อตอนแรก
ตอนไหน
ตอนนั้น
ใช่ป๋อมแป๋มไหมป๋อมแป๋มเพชรบ้านแพงสาวน้อยน่ะ เลยว่า ใช่ แล้วคนรถคันสีดำน่ะใครฮอตดี้อ๋อรู้จักอยู่แต่จำไม่ได้จำใครไม่ได้เลย ต้องแต่งหน้ามานะคราวหลังน่ะเป็นว่าจั่งซี้
ตาย ตายแล้ว
จำหน้าใครไม่ได้เลย มีใครบ้างมาอุ้ยกูเลิกกันเลยว่าหลายคนอยู่มาเกือบครึ่งวงน่ะหมอลำก็เลยว่าจั่งซี้ ทีหลังน่ะให้โทรบอกเลยโทรบอกล่วงหน้าสักสองสามวันจะได้ เตรียมที่พักไว้ให้เพิ่นว่า
เออ
จะได้ให้เพิ่นว่าให้อยู่โซนเดียวกันยาวไปเลยจะได้ติดเพิ่นว่า
เออ
จะได้จงไปท่า
Number one อีหลีเดะ พี่น้องเอฟ
บัดนี้
ซี สุดยอดอีหลี
บัดนี้ก็ว่า ถ้าอยากเป็นส่วนตัวน่ะ สิพาไปพักอยู่บ้าน
อืม
อยู่บ้านอยู่หั้นเพิ่นเป็นพูลวิลล่าเป็นหยังจั่งซี้ มีสระว่ายนอกว่ายน้ำเพิ่นว่าสิพาพามาเล่นน้ำอยู่นี่แต่บัดนี้ยามมื้อคืนก็สิพาไปนอนอยู่พู้น
ที่อยู่นี่เจ็ดสิบล้าน อืม อืม ไร่ละสิบล้าน มันก็พอละสิบล้านอยู่ เพราะว่ามันวิวงามเนาะ ติดน้ำเลย เพิ่นว่าคันสิเฮ็ดเป็นรีสอร์ทก็ได้ แต่ว่าบ่อยาก คันเฮ็ดมันก็สิสูญเสียความเป็นธรรมชาติ เปอเปอร์ ไปเห่าเจ้าของรีสอร์ทได้ยังไง เธอมันเก่งมากเลยนะ เออ ค่ะพี่น้องคะ แล้วเดินทางค่ะ เจอกันกรุงเทพค่ะ